ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางสาวพิริยาสุภโกศล เด็กๆเรียกคุณครูเอิร์ธ เกิดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2535 อายุ 28 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 39/5 ซอย 3 ถนนเทศบาล 26 ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เบอร์โทรติดต่อ 0804796196 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอาเวมาริอา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ประวัติการทำงาน ปี 2559 ถึงปี 2560 เป็นครูประจำชั้นระดับเตรียมอนุบาล โรงเรียนอนุบาลอันวิดา จังหวัดนนทบุรี ปี 2561 เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนสารสาสน์วิเทศคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปี 2562 ถึงปี 2563 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ในวันที่ 10 มกราคม 2562 ปี 2564 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครบ 2 ปี ในวันที่ 10 มกราคม 2564 ข้อมูลการปฏิบัติงาน ได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 ได้รับมอบหมายดูแลการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โครงการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา งานสำรวจนักเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้อมูลการปฏิบัติงาน ได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 ได้รับมอบหมาย ดูแลการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โครงการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา งานสำรวจนักเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้อมูลการปฏิบัติงาน รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันหน้าโรงเรียน แต่งกายถูกระเบียบ แสดงอารมณ์กิริยาท่าทางถูกกาลเทศะ คุณธรรม จริยธรรม ดิฉันได้เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาประเพณี มีจิตสาธารณะต่อชุมชน สังคม ปลูกฝังนักเรียนปฏิบัติตามหลักทางศาสนา จรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันมีจรรยาบรรณต่อตนเอง พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ดิฉันมีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ รู้และเข้าใจ ติดตามการเปลี่ยนแปลงต่อวิทยาการเศรษฐกิจ สังคมในปัจจุบัน ดิฉันมีจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ รักเมตตาและสนใจ มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ดิฉันมีจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ร่วมทำงานด้วยความสามัคคีเกื้อกูลกันและกัน ดิฉันมีจรรยาบรรณต่อสังคม เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ให้ความรู้ ความสามารถ ร่วมพัฒนาโรงเรียนและชุมชน ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนในการใช้ชีวิตไม่ฟุ่มเฟือย เลือกใช้สิ่งของที่เหมาะสมและจำเป็น ใช้สิ่งของเหลือใช้ วัสดุเหลือใช้ นำมาประยุกต์เป็นสื่อต่างๆ ให้เด็กๆได้เรียนได้เล่น จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันนำหลักเต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มคน เต็มพลัง มาใช้เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ดิฉันวางแผนการจัดการชีวิต การทำงาน และชีวิตส่วนตัว เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความบกพร่องน้อยที่สุด ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่ทุกภารกิจให้ดีที่สุด รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ดิฉันวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด เพื่อออกแบบการจัดการเรียนการสอน นำมาพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์จิตใจ และสังคม ด้วยวิธีที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการจัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนต่อ ดิฉันวัดและประเมินพัฒนาการด้วยวิธีสังเกตจากพฤติกรรมของเด็กแต่ละคน โดยที่ในแผนการสอนนั้น ดิฉันจะมีแบบพัฒนาการเพื่อประเมินเด็กๆในกิจกรรมต่างๆที่ได้สอนไป และดิฉันได้ประเมินผู้เรียนตามมาตรฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ระดับชั้นอนุบาล ประจำปีการศึกษา แต่ละปีการศึกษา ตัวอย่าง ปีการศึกษา 2563 ในภาคเรียนที่ 1 พัฒนาการของเด็กอนุบาล 2 100% การบริหารการจัดการชั้นเรียน ดิฉันจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้สวยงาม สว่าง สะอาด ปลอดภัย ให้เหมาะสมกับวัย และกระตุ้นพัฒนาการของเด็ก การบริหารจัดการชั้นเรียนต่อ ดิฉันติดตามดูแล ช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาต่อไป การพัฒนาตนเอง ดิฉันเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนา ส่งเสริม แก้ไขปัญหาผู้เรียนอยู่เสมอ และมีส่วนร่วมในชุมชน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับจารีตประเพณี และลำดับต่อไป ดิฉันภูมิใจนำเสนอการพัฒนาตนเอง จากการเข้าร่วมอบรมต่างๆ โดยการเผยแพร่ทาง YouTube เป็นวิดีโอสั้นๆ ดังต่อไปนี้ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ การทำงานเป็นทีม ดิฉันร่วมประชุมวางแผน ประชุมงานการจัดกิจกรรมต่างๆ และร่วมปรับปรุงห้องเรียน อาคาร สถานที่ บริเวณโรงเรียนร่วมกับคณะครูให้มีคุณภาพ ช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และปรับปรุงใช้ในครั้งต่อไป งานกิจกรรมภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาอื่นๆ ดิฉันได้เป็นรองผู้กำกับลูกเสือสำรอง ดิฉันได้จัดทำโครงการสุขภาพดีไม่มีขาย โดยได้รับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลท่าช้าง การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันใช้ภาษาไทยกลางในการสื่อสาร และการพูดสื่อสารในการสอน และใช้ภาษาถิ่นอีสานบางสถานการณ์ที่นักเรียนไม่เข้าใจ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนได้ราบรื่น ดิฉันตระหนักถึงสังคมโลกปัจจุบันในยุค 4.0 ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่างๆในชีวิตของมนุษย์ทุกคน รวมถึงนักเรียน ข้าพเจ้านำเทคโนโลยีที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ของนักเรียนมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน การนำเสนอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานทั้งสองด้านได้จบเพียงเท่านี้ ขอเชิญท่านคณะกรรมการทุกๆท่าน ได้รับชมรับฟังการนำเสนอชิ้นงานต่อไปได้เลยค่ะ